รับหลักการนะครับแห่งร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 14/259 เรื่องคณะกรรมการที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนา จังหวัดชายแดนภาคใต้และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรลงวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2559 พ.ศ. ทั้ง 3 ฉบับนะครับ
ไม่ทันนะวิ่งมาไม่ทันอ่ะ ท่านประธานคะนันทนาเห็นด้วยค่ะ
บันทึกไว้นะครับบันทึกไว้นะครับท่านนันทนาเห็นด้วยนะครับ เชิญเสนอ คณะกรรมาธิการครับ ทางวิปครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอจำนวนสมาชิกกรรมาธิการ31ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ที่ประชุมกำหนดให้มีกรรมาธิการ 31 ท่านนะครับสัดส่วนกรรมาธิการของรัฐมนตรีนะครับ7ท่านสัดส่วนของกรรมาธิการพรรคการเมืองจำนวน 24 ท่านนะครับ เชิญคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะวิปของคณะรัฐมนตรีนะคะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 14/2559 เรื่องคณะกรรมการที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรลงวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2559 ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน 7 ท่านดังนี้นะคะ 1. พลตรีไพศาลหนูสัง 2. นายชนะทัศน์แสงพุ่ม 3. นางสาวพันไมธาราสุข 4. รองศาสตราจารย์มูฮัมหมัด อิสยาส ย่าปลัง 5. นายสุทธิชัย งามชื่นสุวรรณ 6. นายณัฐพงษ์บุญเหลือ 7. นางสุภาพันธ์ตั้งตรงไพโรจน์ขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปนะครับ สัดส่วนของพรรคการเมืองนะครับ24ท่านนะครับพรรคก้าวไกล7ท่านพรรคเพื่อไทย7ท่าน พรรคภูมิใจไทย3ท่านพรรคพลังประชารัฐ2นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ2พรรคประชาธิปัตย์1ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนา1ท่านพรรคประชาชาติ1ท่าน เชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอรายชื่อนะครับ ตามข้อบังคับข้อ 91 นะครับเชิญพรรคก้าวไกลก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายอนุภาพลิขิตอำนวยชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสงครามพรรคก้าวไกล ผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญสัดส่วนพรรคก้าวไกลจำนวน7คนดังนี้ครับ 1. รอมฎอนปันจอ 2. จุลพงษ์ยูเกต 3. รัชนกสุขประเสริฐ 4. กันตพงศ์ประยุนศักดิ์ 5. ศรีสมภพจิตพิรมศรี 6. อันวาอูเซง 7. ฟาริดดามะเราะขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทยครับ7ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายณณัฐ หงษ์ชูเวชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน7ท่านครับ 1. นายจาตุรนต์ฉายแสง 2. นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ 3. นายกิติกรโล่สุนทร 4. นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ 5. นายฮานาฟีหมีนเสน 6. นายสุรพัฒน์พิชัยแพทย์ 7. นายปริญญานวลเปียนขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสยามเพ็งทองผู้แทนราษฎรจังหวัดบึงกาฬเขต1พรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการร่างพรบยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 14/2559 เรื่องคณะกรรมการที่ปรึกษาชายแดนใต้ และข้อกำหนดอำนาจหน้าที่ของกอรมนในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่านครับ 1. สส.ซากาลิยาสะอิ 2. นางสาวเพชรดาวโตมีนา 3. นาย ณัฐมุดดีนอุมาขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐ2ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายคระทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน2ท่านดังนี้ครับ 1. ท่านอามินมะยูโซะ 2. ท่านอดิลัน อาลีอิสฮะขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติครับ2ท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีเขต 5 ขอเสนอ คณะกรรมาธิการ ในส่วนของร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 14/2559 ของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน2ท่านครับท่านแรกสส.วัชระ ยวซันท่านที่2ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐวรรณ สาสิงห์ขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนามาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ในนามของพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ขอเสนอชื่อท่านยูไนดีวาบาขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กิรติขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ พรรคประชาชาติหนึ่งท่านครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผม นายสาเหตุมูฮัมหมัดอาอินดูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประชาชาติครับขอเสนอหนึ่งท่านครับนายกมลศักดิ์ลีวามะ ขอผู้รับรองครับผม
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 14/2559 เรื่องคณะกรรมการที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และการกำหนดอำนาจหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ลงวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2559 พ.ศ. จำนวน 31 ท่าน 1. พลตรีไพศาล หนูสัง 2. นายชนะทันแสงพุ่ม 3. นางสาวพันไมธาราสุข 4. รองศาสตราจารย์มูฮัมหมัดอิลยาส ย่าปรัง 5. นายสุทธิชัยงามชื่นสุวรรณ 6. นายณัฐพงษ์บุญเหลือ 7. นางสุภาพันธ์ตั้งตรงไพโรจน์ 8. นายลอมดอนปัญจอ 9. นายจุลพงษ์อยู่เกต 10. นางสาวรัชนกสุขประเสริฐ 11. นายกันพงษ์ประยูรศักดิ์ 12. นายศรีสมภพจิตพิลมศรี 13. นายอันวาอุเซง 14. นายฟาลีดดามเราะ 15. นายจาตุรนต์ฉายแสง 16. นายชนินทร์ลุ่งธนเกียรติ 17. นายกิตติกรโรสุนทร 18. นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ 19 นายฮานาฟีหมิ่นเสน 20 นายสุรพัฒน์พิชัยแพทย์ 21 นายปริญญานวลเปียน 22 นายสการิยาสอิ 23 นางสาวเพชรดาวโตมีนา 24 นายนัทมุดดินอูมา 25 นายอามินมะยูโซะ 26 นายอดิลันอาลีอิสฮะ 27 นายวัชระยาวอหสัน 28 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐวรรณสาสิงห์ 29 นายยูไนดีวาบา 30 นายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กีรติ และ 31 นายกมลศักดิ์ลีวามะ
ครับ เชิญ กำหนดระยะเวลาแปรยติครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอเสนอระยะเวลาลง ขออภัยครับขอเสนอระยะเวลาแปรยติ15 วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับแปรยติใน15วันนะครับ กรณีนี้นะครับ รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติมากกว่า1ฉบับนะครับจะใช้ร่างพระราชบัญญัติฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณาในวาระที่2เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอเสนอร่างของท่านอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลเป็นร่างหลักครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับไม่มีท่านใดขัดข้องนะครับใช้ร่างของท่านอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลเป็นร่างหลักนะครับ ท่านสมาชิกครับเรื่องที่ประชุมเห็นชอบให้เลื่อนขึ้น